ทุกคนเชื่อเรื่องโชคชะตาไหมคะ ว่ามีใครบางคนกำลังรอคอยอย่างมีความหวัง ว่าวันหนึ่งเขาจะได้พบกับผู้ที่มีเนื้อเยื่อ HLA ตรงกัน ช่วยเขาหายขาดจากโรคเลือดได้ เมื่อวานนี้นะคะ ตอนเย็นๆ สภากาชาดไทยโทรมาหาออยนะบอกว่ามีผู้ป่วยโรคเลือดนะคะ ต้องการรับการบริจาคสเต็มเซลล์ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอะ เนื้อเยื่อของออยอะค่ะ กับของเขาว่าตรงกัน เหมือนเขาเจอออยเราก็เจอเขาแล้ว เรา เจอเนื้อคู่ของกันและกันแล้วเนาะออยก็เลยบอกเขาไปว่าอ๋อโอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้ออยจะไปบริจาคเลยแต่ออยก็บอกเขาอีกว่าแต่ว่าตอนนี้ออยเป็น อันนี้อันนี้อันนี้นะ สามารถที่จะบริจาคได้ไหม เขาก็เลยตอบมาว่าไม่ได้ งั้นก็ต้องรอไปก่อน ซึ่งจากที่ออยดีใจที่ ได้เจอคนที่เขาเป็นเนื้อคู่กันแล้ว เรากำลังจะได้ช่วยเหลือเขาแล้ว ก็เลยรู้สึกผิดเลยว่าเฮ้ยเราช่วยเหลือเขาไม่ได้แล้วด้วยเหตุผลบางอย่างที่เราไม่สามารถที่จะ พูดออกสื่อณตอนนี้ได้นะคะ ออยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาก็เลยอยากจะ กลับขอโทษครอบครัวนั้นจริงๆนะคะ ที่วันนี้ออยไม่สามารถที่จะไปบริจาคสเต็มเซลล์ให้เขาได้ ด้วย เหตุผลทางสุขภาพบางอย่างที่ออยไปไม่ได้จริงๆ ออยอยากบริจาคมาก ออยถามเขาแล้วปรึกษาทางสภากาชาดแล้ว แต่เขาก็บอกว่าถ้าเป็นอันเนี้ยอยู่อะยังไม่สามารถที่จะบริจาคได้ เพราะมัน ไม่ดีต่อตัวออยมากๆเลยนะคะ วันนี้ออยก็เลยอยากจะมาเชิญชวนทุกคนนะคะ ไปร่วมกันบริจาคเลือด แล้วก็ กรอกข้อมูลเป็นจิตอาสาบริจาคสเต็มเซลล์นะคะ เพื่อที่จะได้ช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาเกี่ยวกับโรคทางเลือดนะคะ เช่นคนที่เป็น โลหิตจางทาลัสซีเมีย หรือว่าเป็นมะเร็งเม็ดเลือดขาวอย่างเงี้ยค่ะ สเต็มเซลล์ของเราสามารถที่จะช่วยเขาได้ แล้วก็ตอนนี้มีคนจำนวนมากเลยที่กำลัง รอสเต็มเซลล์จากเราอยู่ค่ะ ไปได้ที่สภากาชาดไทยตรงถนนอังรีดูนังนะคะ ใกล้ๆกับจุฬาไปกันเยอะๆนะคะ